สวัสดีจ้าเพื่อนๆ มื้อนี้สินึ่งปลาจ้า ปลามีพี่เพิ่นเอามาให้จ้า เขาเอิ้นว่าปลาก๊อปปี้จ้า อยู่นี่ แซ่บเนื้อหลายจ้า แต่ก็มีก้างน้อยหนึ่ง แต่ก็กินแล้วก็แซ่บดีจ้า ไปเฮ็ดเมี่ยง ปลาเผาเมี่ยง ห่อเมี่ยงนี่ก็แซ่บ แต่มื้อนี้สินึ่งจ้า มีผักอีตู่ ผักอีตู่จากสวนเฮาเองจ้า แล้วก็สิใส่เห็ด แล้วก็สิใส่ ก็มีแค่ผักกะหล่ำจ้า โอเค เราจะไปนึ่งปลากันเด้อจ้า รจนานึ่งปลาจ้า นึ่งปลาอยู่อเมริกา เนี่ย เพิ่งเอาใส่จ้า นึ่งปลามีผักอีตู่นำ จากสวนเลยจ้ะ อันนี้ก็เป็นบักพริกที่เฮาคั่วไว้แล้วจ้ะ ย่างในกระทะ เอาไว้ถ้าตำจ้ะ เป็นแจ่วจิ้มกับนึ่งปลาเด้อจ้ามื้อนี้ โอ้ย บ่ได้กินโดนแล้ว นึ่งปลากับข้าวเหนียวเนาะจ้ะเนาะ โอ้ย แซ่บ ตรงนี้ใส่ผักกะหล่ำ แล้วก็เห็ด แล้วก็ปลาแมงลักลงไปอีกจ้ะ นี่ล่ะ บ่อยากให้ผักสุกคักจ้ะ สุกพอแบบ สุกกำลังดีแหม มันจึงสิหวาน สุกไปมันก็สิเละเนาะ หรือว่าแบบก็พอดีอะจ้ะ อีกสัก 15 นาที สุกแล้วจ้าพี่น้อง ผักก็นิ่มละ เสร็จแล้วจ้า นึ่งปลาเฮา กินกับข้าวเหนียวฮ้อนๆ เบิ่งแจ่ว แจ่วตำเองจ้า โอ้ย มื้อนี้บ่มีชูรสเด้อค่ะ บ่ได้ใส่ชูรส ชูรสเบิด <laughs> มีผัก มีปลานึ่ง โอ้ มีข้าวเหนียว ส่ำนี้ก็สวรรค์ละจ้า มื้อนี้ RotchanaSarakham ขอตัวไปกินก่อนเด้อจ้า บ๊ายบายนะคะ สวัสดีจ้า